ฮะ สูบอะไรก่อน
เปล่าไม่มีอะไรครับ
โอเค
พี่ชายเสื้อเขียว
ครับพี่
ครับพี่พอจะรู้จุดจกแคบอีกจุดหนึ่งปะ
ไม่ไม่ครับผมดูแค่ตรงนั้น
พี่หัวแดงรู้ไหมพี่
อะไรนะครับพี่
ไอ้จุดจกแคบอีกจุดหนึ่งพอจะรู้ไหมพี่
อ๋ออ๋อผมไม่รู้เลยครับพี่
โทษครับพอรู้จุดจก
ขอขอขอโทษครับพี่ขอโทษครับผมไม่รู้ขอโทษครับพี่
ไม่รู้ค่ะ
ขอโทษทีครับพี่ชาย
ไปขึ้นรถ
ทำทรงติ่มแต่เฮียแต่ขับ เอ็ม แปด เออเออว่าไง
มีมีคนเขาบอกให้พามาหาพี่อ่ะ
ไหน
สวัสดีพ่อสิลูก สวัสดีพ่อ
<laughs> แล้วมึงเป็นเฮียอะไรแขนมันก็ไม่มีไอสัตว์มันเป็นพิการหรือไง
กูเห็นกูเห็นภาพมันมีอ่ะไอ้เหี้ยกูเลยแต่งอย่างเงี้ย
มันมีก็เฮียแล้วไอสัตว์มึงวางโดนนะไอเฮีย
ไอ้กูเห็นภาพกูมีเนี่ยกูเห็นมือกูเนี่ย
ไอเฮียระวังโดนนะ
ไปดิไปดิไปเปลี่ยนไปเปลี่ยนก่อนเดี๋ยวมึงเจอคนที่แลนกลางโอเคป่ะ
โอเคโอเคได้เพื่อน
โอเคโอเคเพื่อน
ไอไปส่งมันหน่อยไอพาเพื่อนพี่ไปนี่หน่อย ไปเสื้อผ้าเสื้อผ้า ไอ้ไอ้บ้า
นี่ไงเพื่อนมา
แก๊งแก๊งแก๊งมีกี่สล็อตอะแก๊งมีกี่สล็อต
มี มันสี่สิบอะที่เนี่ย
เจ๊เจ๊สี่สิบหรอเดี๋ยวกูเป็นสล็อตที่สี่เอ็ด
สี่สิบที่เนี่ยเพื่อนฮะ
เดี๋ยวกูเป็นสล็อตที่สี่เอ็ดของที่นี่
ไอ้เฮียมึงปั่นจังวะไอ้สัตว์เป็นไงบ้างเนี่ย
ก็ดีก็ดีเดี๋ยวกูมาหาเนี่ยไอ้แจ็คอะ
วันนี้หยุดเพื่อนวันนี้ไม่มานะพรุ่งนี้เพื่อนเจอกันพรุ่งนี้ พรุ่งนี้มันมาพรุ่งนี้มึงมาถ้ามึงมาพรุ่งนี้มึงเจอมันเลยอะหกโมง
ได้เดี๋ยวมา
เอาดิมึงว่างเหรอเนี่ยไม่ไม่ฟาร์มไม่เหรอ
กูฟาร์มมาแล้วกูขึ้นมาชีห้าแล้วพอแล้ว
เต็มละเต็มแล้วฮะ
เออเต็มแล้วปืนบวกห้ามาชีห้าพอแล้ว
กูเห็นเขาไปน้องมาบอกว่าน้องไปเล่นน้องๆน้องๆไปเล่นหนึ่งจุดศูนย์
ใช่ใช่ใช่กูเลยให้เขาไปรันนู่นกันกูก็อยู่หลักกูไม่ได้ทำอะไรชิวเล่นเกมอื่นชิวอะ
ชิวเปื่อยอะ
ก็เปื่อยอะแต่กูอยากเล่นรัดไงช่วงนี้กูมีไฟอะรัดมากกว่า แต่ไม่มีทีม
ทำไมวะทีมไปไหนหมดอะ
ไม่รู้ดิไม่แต่ตอนเนี้ยกูคุยกับไอ้บอสไปว่า ถ้าสล็อตว่างกูอาจจะแบบมาอยู่ด้วย
ไอ้บอสไหนบอสแก๊งกวนนะ
เออ อยู่กับไอ้ตั้ม เดี๋ยวกูมาอยู่กับไอ้ตั้มเป็นตัวอุ้มให้ถ้ามันขึ้นอาวุธให้กูนะ
เออมึงคุยเรียบร้อยแล้วฮะ
ยังเดี๋ยวกูจะคุยกับมันเดี๋ยวคุยกับไอ้เหี้ยตั้ม
พรุ่งนี้มึงก็ต้องบอกไอ้แจ็คด้วยถ้ามึงจะทำแบบนั้นอะเพราะว่าเออมึงต้องรอคุย จริงไหมเนี่ยสาระไหมเนี่ย
เดี๋ยวดูก่อนแต่อยากจะอยากมาอุ้มอยู่ที่นี่ มันเป็นยังไงอะ
ที่นี่ อุ้มกูว่ามึงไหวเลยชิวๆเลยกูอุ้มกูชิว
ทำไมอะ
ไม่รู้ว่ะเพราะว่าด้วยความได้แบบรถกลิ่นกลิ่นรถมันแรงอยู่อะ แรงที่เนี้ยแรงจัดเลย
อ๋อ อ่าฮะ
ใช่กบนี่อย่างก๊อตเลยกูบอกให้ตัวก๊อตเลยกบอะกบวิชั่นอะ
กบแหละ
กบกบสองร้อยโลอะ ไอ้กบสองร้อยโลอะ
อ๋อ กบสี่เหรอ
เออไอ้โมเดล ไม่ใช่สี่กบสองร้อยโลดิ
พี่เขากบสอง
ไอ้กบสองร้อยโลอะร้อยสองร้อยโลอะ
พี่
ไอ้กบที่มันมีล้อล้อสองล้อข้างหลังอะ
เออกบร้อยสิบโลนั่นอ่ะ
อ๋อแล้วเดี๋ยวโลเออนั่นแหละก๊อตจัดเลยตอนเนี้ย
ใช่เหรอ มันเจี๊ยบเลย
ชิลเลยถ้ามาอุ้มก็ชิลกูก็ยังชิลเลย
อยากมาหา feel ใหม่ๆบ้างไอ้เหี้ยอยากอุ้มที่อื่น
เอาดีเพื่อน
เออ
โดนนะเพื่อน
โดนอะไร
เอาดีมาจริงปะเนี่ย
เอออยากมาอุ้มอ่ะกูอยากมาอุ้มอ่ะกูแค่อยากมาอุ้มอย่างเดียวอ่ะ
เออ
กูไปลองประเทศหนึ่งมาไงแล้วมันบัมได้เลยอุ้มอ่ะมันก็สนุกดีอ่ะ
ก็ได้ ใช่ไหม
เออ
แต่แต่ feel ที่นี่เวลาเล่น story กันอะเวลาตีกันมันมัน มันมันแตกต่างเราเล่นกันที่เราเล่นมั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 นอุ้มไม่ได้ถูกปะล่ะ
อือหือ
แต่ที่เนี้ยอุ้มได้มีวิธีเล่นกักศพแบบ เอาศพไปทิ้งไกลๆอะไรเงี้ย
อืม
เอาง่ายๆคือมันเลย
อืม
ใช่มันมันยื้อคือปกติที่เราเล่นมันมันแป๊บเดียวมัน fight แป๊บเดียวใช่ป่ะแป๊บเดียวแบบก็จบใช่ป่ะ
อ่า
ตำรวจมาตำรวจมาก็แบบตำรวจมาก็ต้องหยุดตีถูกป่ะ fight แป๊บเดียวจบเอาง่ายก็คือ
อ่าตำรวจกัก
fight แป๊บเดียวเออแบบไม่ไม่ fight ถ้าเราข้ามไม่หมดอะตำรวจก็มาถูกป่ะ ถ้าเราข้ามหมดก็ได้ห่อได้ฮาคิอะไรเงี้ยแต่ว่าที่นี่จะแบบตำรวจไม่ยุ่งเพื่อน
อ่า อ่าฮะ
fight อยู่ตำรวจไม่ยุ่งไอ้
อ๋อ
มันจัดเลย fight ทีนึงอะประมาณยี่สิบนาทีอะถ้าแบบ ถ้าแบบว่าเล่น late นะเล่นกัน late game แบบว่าเล่นกันแบบชิงกันแบบผัดผัดกันกักอะไรเงี้ย ครึ่งชั่วโมงยังถึงเลย
อือฮึ
fight ทีนึงอะมันนานนะบอกไว้ก่อน
แต่ถ้ากูมานี่กูจะไม่โกนะกูจะมาแบบนี้แหละมาให้มึงเห็นเนี่ยแหละ
ทำไมเพื่อนโดนลำ
เออรำคาญนะเหี้ย
เข้าใจอยู่เข้าใจอยู่มาเลยเพื่อน
ก็แบบมามามาเล่นๆอ่ะเออมาแบบช่วยอะไรเงียบๆอ่ะ
ได้เพื่อนสำหรับกูกูกูยินดีอยู่แล้ว ใครลำเพื่อนเดี๋ยวกูเอาให้เพื่อน
เออ ราวิ
กูเอาหมดเพื่อนช่วงนี้เอาหมดทุกคนเพื่อน
<laughs>
มีหรอกเพื่อน ผมว่าผม
อะไรนะ
มันไม่มีหรอกมันก็มีแหละแต่ว่าเออผมเข้าใจแหละนะมันน่ารำคาญเว้ย
เออมันมันมันซอซีอ่ะไม่ไม่ชอบซอซีอ่ะ
เออมันน่ารำคาญจริงมันน่ารำคาญจริง
สวัสดีครับพี่บ๊อบสวัสดีครับพี่เจษ
สวัสดีครับสวัสดีครับนี่นี่ตัวตัวชวนกูมานี่
ครับ
ชิวไม่คิดอะไรพี่
เออ
ผมไปเดินเล่นที่แฟมไงแล้วไปเจอพอดีเลย แล้วพี่บ๊อบจำผมไม่ได้ด้วย
อ๋อ
จำเสียงไม่ได้ดิเฮีย
เออเดี๋ยวมึงไปเชิญปีศาจอุ้มมาเลยไงไอ้เฮียบอส
เออ แต่ปีศาจ
ใช่ครับ ก็มีกบร้อยห้าสิบโลไง
ปีศาจ เออ
ดีแล้วพี่มามาจริงไหมเนี่ย
อุ้มอยู่ ก็นี่อะมาแล้วเนี่ยกูมาแล้วเนี่ย
พรุ่งนี้มีตีเดี๋ยวผมเรียกเกตไป
เอาดี
ใช่ป่ะสี่สิบสี่ใช่ป่ะ
พรุ่งนี้สองทุ่มแต่มันเอาเข้าสล็อตไม่ได้ไม่ใช่หรอ มันไอ้นี่ไปแล้วมันไอ้นี่ไปแล้วไม่ใช่หรอ
ผมไม่รู้
เอาเข้าได้
ถ้าเรา
เอาเข้าได้ถ้าสภายังไม่ประกาศ
มา อ๋อมามาได้เพื่อนชิลเลยเดี๋ยวเดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวเดี๋ยวกูบอกแจ็คให้ก็ได้ว่ามึงมา
ได้ได้ได้
แต่ว่า เดี๋ยวโดนโดนโดนลำลำหน่อยนะเพื่อนถ้าแบบว่าทำงานเนี่ย
หึลำอะไรอ่ะ
ถ้ามึง ถ้ามึงทำงานอ่ะแบบหมายถึงว่าทำงาน เปิดกล้องอะไรเล่นอะไรเงี้ยอาจจะโดนลำลำหน่อยนะเพื่อน
อ๋อไม่ไม่ไม่กูกูกูไม่กูไม่
เออ
กูเล่นแบบนี่เลย เล่นแบบไม่เปิดกล้องอะไรแบบเล่นเงียบๆอ่ะอยู่เงียบ
พี่รอแป๊บพี่พี่เกตกันหรอ
เออ
ใช่ป่ะพรุ่งนี้ตีสี่สิบแปดใบเลยเหรอ
ไอ้บอสพรุ่งนี้เนี่ยมึงเอาแม็กมาให้พี่นะเดี๋ยวเอาวิชั่นไป
แม็กแม็กปล่อยเช่าไปแก๊งเทียไปแล้ว
อ่ะ
เออวันละเอ็มอ่ะ
ไอ้สัตว์
ถามพี่เกต
จริงปะเนี่ยไอ้เหี้ย
เออผมไม่มีรถขับ
ไอ้ทุเรศเอ้ย
ไปก็พี่เกตบอกให้ปล่อยผมก็ปล่อย
เอาคืนมาไม่ได้เหรอวะ
ผมไม่รู้อะ
เอาคืนได้เดี๋ยวเอาแล้วก็ไม่ต้องเอาเงินมันอ่ะ
เพราะว่าเขาก็ตีไงเขาก็ตีกับตาเอ็ก
พรุ่งนี้มันก็เอารถคืนไงก็เอ็มหนึ่งไงก็เอารถคืนมาเลย ได้เดี๋ยวเราเป็นเจ้าของรถไอ้เหี้ย
ไม่รู้พี่ถามพี่เกต
เราก็ตีเหมือนกัน
ฮัลโหลครับอันนี้แฟนเจษเหรอครับ
เฮ้ย
บ้าเพื่อน
อ๋ออันนี้เพื่อนเหรอ
เป็นพี่น้องกันครับพี่
อ๋อ
ไอ้เหี้ยปั่นเสียเลย
บอส
ว่า
ไปดีปะไม่หรอก
ไม่เอา
มันเข้าท้อนมาดีปะ
ก็ผมจะขับแม็กลาเรนทำไมหรอ
อยู่กับสาวกูนึกว่าแฟนมึงตลอด
อะไรนะเพื่อน บ้าไปมุ่งมาแล้วเพื่อน
ขึ้นมาไหม เออขับรถเล่นเดี๋ยวจะมาส่ง
อะไรป้าจะขับแม็กลาเรนเลยมีอะไรป้า
มีน้องมีลูกอีกแล้ว
แล้วตีกับใครอ่ะพวกเนี้ย
มีอะไรไหม
แล้วทำไมพี่จะลงมีน้องไม่ได้ไง
ตีกับ แก๊ง น้ำเงินเหมือนสาวบางโพ
ไม่ได้ครับไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ครับ
ทำไมไม่ได้ครับทำไม
สาวบางโพ
ไม่ได้
ไม่ได้ครับ
ยังไงวะเนี่ยสาวบางโพเนี่ยเหรอ
สาวบางโพสุดน้ำเงินอะ
ทวิตป่ะเนี่ย
ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ใช่
ไม่ใช่
ใช่ใช่ใช่
ใช่ใช่
เออใช่ใช่ใช่นี่แหละที่กูจะตีอ่ะพรุ่งนี้
ใช่ใช่
เนี่ยพี่บ๊อบกบเนี่ยเห็นปะพี่พี่บ๊อบเนี่ยกบเนี่ย
นะครับเอ้ยอันนี้ขับได้อยู่
เออ แล้วเสร็จแล้ว
โคตรลั่น
ขับได้อยู่
นะพี่พี่เกตลองให้พี่บ๊อบ
มึงลองไปขับดิ
ว่าพี่ชนเหรอครับ
ไปกูเนี่ย
ขอขอลองได้ไหมครับขอลอง
คอยคอยลองพี่
ได้ครับได้ครับได้ครับ
เป็นไง
อืมคนแรงอะ แรงอะ
เป็นไงเพื่อน
ดี หรือฝนมันตกวะมันทำให้รถเร็วขึ้นวะ
มันเร็วอยู่แล้วเพื่อน
โอ้โหไอ้เหี้ยเออร้อยแล้วเนี่ยถ้าขับเงี้ย
กูอุ้มก็เอออะเอาง่ายๆถ้ากูได้รถกบอะกูอุ้มมึงกับกูก็เออ
มึงอุ้มหนึ่งหรืออุ้มสองอะ
เล่น อุ้มหนึ่งแล้วแต่อุ้มสองก็ได้
ไอ้เหี้ย ถ้าถ้าแรงขนาดนี้อุ้มสองชิวเลยนะไอ้เหี้ย แรงมากเลยนะ
แรง ก๊อตอะ แต่มึงก็ตัดสินใจดีแล้วกันเพื่อนถ้าจะมาเล่นมาอะไรอะ
<laughs> กูมาเล่นเฉยๆกูมาแบบพักร้อนอะไรอย่างงี้ไม่ได้อะไรกูก็ยังอยู่เหมือนเดิมที่นู่นนั่นแหละ
เออ เออ โอเค
ใช่แต่กูไม่ได้มาเป็นตัวหลักที่นี่กูแค่แบบเออแบบมาลอง feel แบบอุ้มนู่นนี่นั่นอะไรประมาณนั้นแหละเออ
เออได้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 
กลับมาเล่นกับเพื่อนบ้างอะไรอย่างเงี้ย
ได้ได้
ไม่ได้มีอะไร
เออ
แต่กูมาแบบไม่โกไม่ไม่เล่นแบบถ้ามานี่กูแบบมาไม่ไม่โกมาเล่นอะไรเงี้ย
โอเคโอเคโอเค
เออแต่เห็นกูผ่านโกได้อะไรไม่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 มีปัญหาหรอกแต่กูรำคาญไงไอ้เหี้ยแบบเฮ้ยเหี้ย
ได้พี่
ยอดตกไงต้องมาอยู่กับไอ้แจ็คไอ้ยไม่ใช่อ่ะ
เออเข้าใจอยู่เข้าใจอยู่
เนี่ยกู ไม่ชอบไปกูแบบรำคาญกูเลยไม่ขึ้นแม่งเลยไอ้เหี้ย
เออเข้าใจอยู่แบบ
แค่มาเล่นขำๆไม่ใช่ไม่อยากมาแบบดราม่าอะไรอย่างเงี้ย
ไม่มีหรอกเพื่อนกูว่า ไม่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 มีหรอกหมายถึงว่าแบบว่ามึงไม่น่าโดนหรอก
อุ้ยเหี้ยแต่ไม่เอาดีกว่าเหี้ย เอามาเล่นกูมาเล่นหาความสนุกหาเล่นกับเพื่อนอะไรอย่างงี้กูไม่ได้แบบมาเล่นเพื่อผลประโยชน์หรืออะไร
เออ เข้าใจอยู่ เรามันไอ้เหี้ยเล่นด้วยกันมาถูกปะล่ะ รู้อยู่ไอ้เหี้ย
อืม
ดีป่ะเพื่อนคันเนี้ย
เหี้ยโดดีดิเหี้ยมึงเห็นกูขับชนเหินชนไหมล่ะไม่มีเลยนะ
เออ
เหินโคตรนิ่มลงโคตรนิ่มไม่มีเด้งเลยนะ ดีดีดีจัดเลยคันเนี้ย
mission อ่ะมันต้องเห็น mission โอ้โหไอ้เหี้ย god แบบ god จัดอ่ะ
ใช่หรอ
ใช่ใช่ god
ให้สิบ vision เลยถ้าบนเขาอะให้สิบ vision เลย
ไอ้เหี้ย god จริง น้องเวอร์คุยกระจอก เดี๋ยวดูกูทืบเหี้ย
อืมเนี่ยโคตรแรงสองเจ็ด
กูรุ่นใหญ่พี่ รุ่นใหญ่ตาเท้าพี่
ถ้าอุ้มมากูน่าจะเอาคันนี้แหละ
เฮียเป๊ปดีนะไอ้ทุเรศ อะไรนะเออเด็เออร้ออยู่แล้วว่ามึง
อืม
มึงอุ้มอ่ะว่ากูตำรวจเขามันก็โหดนะที่เนี้ยมันก็ขับโหดอยู่อะ แต่ว่ามันตามไม่ทันเว้ย
อ๋อ
อันนี้อันนี้เขาบอกว่ารถหมอ
ตามไม่ทันเว้ย สวัสดีครับพี่พี่เกตพี่นี่เพื่อนผมพี่บ๊อบชื่อบ๊อบพี่
สวัสดีครับพี่สวัสดีครับสวัสดีครับพี่ผมมาใหม่ครับ
สวัสดีครับ
เขา
ผมมาใหม่ครับ
สวัสดีคร
ปีศาจปี
ับ
เขาพี่พี่เกตเขาเขาปรับใหม่พรุ่งนี้จะอุ้มเอ๋อปะเนี่ย
ศาจพี่ พี่ฟังพี่ฟังผมนะพี่ฟังผมนะพี่เกต
ครับ
คนอื่นอ่ะเวลาจะมาจะมา test เข้าแก๊งอ่ะมีอาวุธต้องมีอาวุธมีมีดมีอะไรอย่างเงี้ยใช่ปะ
จะตอมอมันงงว่า
ใช่
แต่เพื่อนผมอะขอแค่รถคันเดียวเป็นอาวุธพอ
อุ้ย
เวลาอุ้มอ่ะอันนี้พูดจริงสาระ
คือลากตึงจัดเลยเหรอ
พี่
ร่างปีศาจพี่
ต้องต้องเป็นรถกบเท่านั้นนะพี่ต้องเป็นรถกบด้วยนะ
คือคือแบบว่าต่อยเพื่อนไฟยังไงสุดท้ายแบบกูมีรถขับวนวนวนรอเอาศพออกไปอุ้มอย่างเดียวอย่างนี้แล้วปะ
อ้าวอันนี้อันนี้จริงนะอันนี้จริงนะ
อ่า จริง
อืมตัวลากเลยอ่ะ
เขาไม่ลงนะจริงใช่เขาปืนบนรถอะ
อืม
คืออันนี้จะจะมาเล่นนี่เหรออะไรเงี้ยเพื่อนเพื่อนเราเหรอ
เอาไงนะเขาขึ้นเขาเขาขึ้นบนเขาอะแบบหินอะไรแบบไม่ชนเลยอะเวลาเขาอุ้ม
มามามาช่วยครับมาช่วยเพื่อนอะไรอย่างเงี้ย
คือ คือ คือผมจะบอกว่าตำรวจอะไรอย่างเงี้ยมันตึงทุกที่ครับมันอยู่ที่การเล่นมันอยู่ที่การประสบอ่าต้องพูดว่า
มามามาช่วยแบบวันสองวันอะไรเงี้ยมาช่วยเล่น story ประมาณนั้น
ประสบการณ์มากกว่าไม่ใช่ว่าที่นี่ไม่โหดนะโหดนะเว้ยผมยังโดนนะ แต่ว่าประสบการณ์ไงแบบเก่าเกมอะไรเงี้ย
โอเค ถ้าถ้าจะมาลองพรุ่งนี้มาอีกมาอีกทีได้ไหมอ่ะช่วงมาสักห้าโมงอ่ะเดี๋ยวคือจริงๆเดี๋ยวผมเดี๋ยวคุยกับตั้มด้วย
ได้ครับได้ได้ได้
ได้ได้ครับเพราะยังไงสุดท้าย ผมกับตั้มต้องตัดสินใจอ่ะเดี๋ยวตัดสินใจคนเดียวไม่ได้
ได้ครับได้
เบ้เบ้
ไอ้บอสมึงมีพลอยไหมเนี่ย
มีดเบ้มีด
พี่ไม่มีพี่
มีดโคตรแรงนะพี่เกต
ได้
แม่ครับไม่มีพอย
ตายค่ะ
อะไรนะ
มีดแม่งโคตรแรงอ่ะผมโดนแทงอ่ะตรงโดนปล้นอ่ะโคตร
แม่ไม่มีพอยแม่
ไม่มี
ใคร
แรงสู้
สักร้อยเลยเหรอ
มันแทงวะ
ไม่รู้พี่โดนสามทีตายเลยมีดแรงจริงพี่ชาย
เหลือเหลือแค่แปดร้อยเองอะมัน
โอ้โห
ถ้าแปดร้อยมันก็เข้าได้
แค่สองร้อยกล่องเองชิว
เตง
แล้วฮะ
เตงเจ๊บอกว่ามีดมีดมันแรงอ่ะมีดมันโดนมันโดนแทง
โดนตี
เออ
แรงอ่ะ
โดนแทงสามทีผมตายเลยพี่โคตรเซ็งเลย
สี่ทีป่ะ
พี่เจตีบูไปกี่ทีนะ
อ่าพี่ ตีแล้วน้องตีไม่ตีเลย
พี่พูดอะไร
เอาตีเลยพี่ทีเดียวติด
มีมันก็แรงแบบนั้นแหละเจ๊
ตอนตอนตอน
พี่
ไอ้ตีบูมันตีบูมันใช้ไวเบกี่เม็ดนะ
ผม ห้าเม็ด
ให้พี่
ห้าหรือสิบ
อ๋อให้ไง
เอาพี่
ห้าห้าห้าสิบนั้นไหม
อ๋อโอเค
ห้าพี่
ตอนการกินนางตอนการกินนางวันนั้นผมยัดบูมีดไปอะไอ้เหี้ยแม่งติดเลย
โคตรแรง เออแม่งแรงจริงเนี่ย
ห้า ห้าเองอะไรเงี้ยตัวเองอาจจะ โตเกียวอาจจะช่วยสักทีเขาช่วยสักทีก็ได้นะอะไรเงี้ย
เอ้ยเว้ยพี่เกรงใจพี่เอ้ย
ได้
โอเคจันก็ไม่เอาโอเคไปโอเค
ได้ได้ ได้ก็เอาพี่ได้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 
โอเคไม่เอาไม่เอาไม่
โอเค
ได้ก็เอาพี่ทีหนึ่ง
ไม่เอาละ
นะไม่เป็นไร
ก็ได้แล้วแต่พี่อะพี่พี่ชาย
อ่ะยังดีนะมีความเกรงใจ เออถ้าเป็นคน
ทีหนึ่งก็เอา แล้วแต่พี่
เดี๋ยวเขาติดติดพี่พี่เกต
เดี๋ยวหลังรีก่อนหลังรีเดี๋ยวพา
มาโอกาสปะ
ครับพี่
ไปตี
เฮ้ย
ขอบคุณครับพี่ขอบคุณ
อุ้ย
เฮ้ยเจ๊ใหญ่เจ๊ใหญ่ให้ของเลยเหรอเนี่ย
ครับพี่ขอบคุณครับ ครับพี่
ฮัลโหลมีมีโตเกียวเขา
ก็เดี๋ยว ฮะ
มีโตเกียว
อยากเขาอยาก
ก็
ครับผม
ได้
ก็ตัวเองบอก
อยากได้ไม้ครับมีอยากได้ไม้ครับ
อ๋อ
ตอนนี้ไม้มันมันเป็นคิวของไอ้โคเวอร์มันเพราะว่าเฟนดี้มันได้แล้วใช่ไหม
อยากได้ไม้ครับ
อืม
ไอ้โค้งมันมีบ
มีอะไรมีโบแล้วเออคนนี้ก็จะ
ูแล้วนี่ แล้วมันก็กล่องตีมันก็ได้อยู่บ้างแล้วไงขาดนิดหน่อย
ถ้าเราจะเอากล่องตีเราต้องขึ้น
แต่ตอนนี้
airdrop ป่ะพี่
แต่ตอนเนี้ยคือหลักๆเลยอ่ะหลักๆเลยอ่ะแก๊งเราอ่ะต้องไม่มีปากฉลาม
ก็นี่ไงเดี๋ยวเรากลับมารันแล้วน้อง จริง
เอออันนี้อันนี้ผมเห็นด้วยนะพี่เกต
ใช่ต้อง
ผมเห็น
เมื่อเมื่อก่อน
ไม่มี
ด้วยอย่างดี
มันก็เป็นอย่างนี้ต้องต้องดันพวก
แต่แต่เจสอะมัน
ใช่
ฉลามก่อน
มันมันสมควรขึ้นให้มันเพราะว่า
ไม่ที่เขาบอกไม่มีปากหลามคือเจ๊อะจะพักแล้วให้มีดเข้ามาแทน
ใช่
อ้าว
ๆเอาดี
ไม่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 ใช่พี่อยู่ยาวพี่อยู่ยาวพี่
อ๋ออ๋อ
อ้าวทำไมพูดอย่างนั้นน่ะ
อยู่ยาวครับอยู่ยาวครับ
เล่น
อะไรอ่ะ
อยู่ยาวครับ
โอเคโอเค
อะไรอ่ะเขาเขามางานร้านทุกร้านนะบอกก่อน
อะไร
เออ
ร้านเดียวแล้วหายนะไปเล่นเทนนิ่ง
เจสมันก็
ไม่มีนะ
ไม่งั้นก็โป๊กเกอร์
ไม่รู้
ไอ้จนมึงมีครีมอยู่ไหม
ไม่มีนะ
อะไรนะ
มีพอมี
แต่
ไอ้บ้าพรุ่ง
ครีมอยู่ไหม
ถ้าขึ้นถ้า
นี้มา
เดี๋ยวดูก่อน
ขึ้นให้ต้องเห็นเจสบ่อยๆนะโอเคไหม
ได้ครับพี่ได้ครับผมมีไฟเลยอะเอาง่าย
เจส คือหลักๆอ่ะ หลักๆอ่ะหลักๆอ่ะตอนเนี้ยนะคือประเทศประเทศเปิดปุ๊บรีบยัดเข้ามาแล้วก็เอาหลุมร้านแรกกันเลย
ๆอยู่แล้วผมทำอย่างนั้นอยู่แล้ว
ใช่ ใช่โอเค
อย่างนั้นอยู่แล้วพี่ชาย
งอมว่ะเฮ้ยไม่มีแม็กลาเรนขับ
เฮ้ยพรุ่งนี้มึงเอารถมาคืนเลยจะเทปโอ้โหเฮียร้าน
เออ
ยังไงก็คุยกับ
เดียว
ไอ้บอม
พี่เกตดิ
ไอ้บอมมึงเอาวิชั่นกูปะล่ะ
ไม่แม็ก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 มันคือไม่ได้ลืมไปเหมือนเขาบอกว่าถ้าถ้ามี
เอาป่ะ
story คือต้องให้เขาจบ story ก่อนอ่ะถึงจะได้
โอเคพี่โอเคโอเค
งอมว่ะแค่ฆ่าตัวตายละตอมอ
รอบหน้าก็ได้ ได้รอบหน้าก็ได้
เอาคุย
โอเคปะ เจอกัน
ไอ้บ๊อบบ๊อบพรุ่งนี้มาไวๆนะเพื่อน
พรุ่งพรุ่งพรุ่งนี้มานะครับ
ได้ครับได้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 ครับ
ครับชื่อบ๊อบใช่ไหม
ใช่ครับใช่
ครับครับโอเคครับ
มาไวๆเลย
พี่สวัสดีครับพี่พี่สวัสดีครับ
โอเค สวัสดีครับอันนี้ใครนะไอ
ครับ เอ้ย
โอนครับ
เอ้ยเอ้ยเจ็ดเจ็ดเจ็ดวันนี้เลยเดี๋ยวเพื่อน
โฟนเหรอโฟนเออสวัสดีครับ
ใช่ครับ
ไม่เพื่อน
น้องชาย
มึงดูบัตรประชาชนมึงดิ
มาต้องกลัว
เออ
ขึ้นปะ
แต่ไม่เห็นอ่ะ
ขึ้นไหม
ไม่เห็นอ่ะมึงใช้นามสกุลอะไร
Don't give a fuck
กูใช้จราคาล่ะ
ใช่เหรอ
เออ
โอเคไม่เป็นไรเพื่อนไม่เป็นไร
กูไม่เปลี่ยน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เสียวเสียวโดนเสียวโดนจิ้มมาดิไอ้เหี้ย
เออ ข่วยมัน มันมันโอ้มันไม่ได้อะไรขนาดนั้นเพื่อน
วันนี้น่าจะ
เสียวเสียวเสียวโดนจิ้มมาดิ
น่าจะหนึ่งหนึ่งมั้งหนึ่งสล็อตหรืออะไรนะสอง
ไม่มีหรอกไม่มีหรอกไม่มีหรอก
ได้ครับ
สล็อตนั่น
เขาโตกัน
พี่ได้
แหละประมาณ
หมดแล้วเพื่อน
โอเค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 
โอเคเจอกันเดี๋ยวพี่ไปละ เจอกันเจสเจสเข้ามา
ได้ครับพี่ได้
ครับได้ครับพี่รอจ่อวะจ่อเลยพี่ชายจ่อวเลยพี่
หลังงานร้าน ได้ครับ
เจอกันเพื่อนไปละ
ไปเลยเหรอ
เออกูไปเล่นเอเปกอะไรแล้ว
โอเคพรุ่งนี้มาด้วยนะเพื่อน
พักช่วงนี้พักนะ ได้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 
เออมีมีอะไรก็บอกคุยได้เสมอนะเพื่อนเหมือนเดิมนะกูเหมือนเดิมนะกูบอกไว้ก่อน
ได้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 ไม่มีปัญหา โอเคเหมือนเดิมอยู่แล้ว
โอเคพี่เจอกันเพื่อน
เกียเพื่อน
เจอกันเจอกัน คุยอะไรเหี้ยกระจอก